ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็สิมาพูดคุยกันนิดหน่อยเนาะค่ะ ตอนนี้ก็อยู่นิโกะเนาะค่ะโอชิกิเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็สิมาเป็นคลิปขอบคุณเนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมและติดตามเนาะค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปวันสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะ อีกบ่กี่ชั่วโมงก็สิปีใหม่แล้วเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็สิเป็นการสวัสดีปีใหม่ไปในโตเลยเนาะค่ะ เพราะว่าลางเทื่อก็อาจสิบ่ได้มีโอกาสที่สิมาเฮ็ดคลิปที่มีอัน <laughs> แบบนี้เนาะค่ะ <laughs> โมเมนต์แบบนี้เนาะค่ะ สถานที่แบบนี้เนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมและติดตามเนาะค่ะ ทั้งผู้ติดตามเก่าและก็ผู้ติดตามใหม่เนาะค่ะ หรือว่าในอนาคตเนาะค่ะ ค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะค่ะ และก็สิ่งที่บ่ดีก็ทิ้งๆไปเนาะค่ะ เอาแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาเนาะค่ะ ฝากติดตามนำนะคะ <laughs> ช่องนี้ก็อาจสิบ่ค่อย ช่องนี้ก็อาจสิเป็นช่องที่เฮ็ดหลายแบบเนาะค่ะ อาจสิมีคลิปกินแหน่ คลิปท่องเที่ยวแหน่ คลิปไปโน่นมานี่แหน่เนาะค่ะ หลายๆอย่างปนเปกันไปเนาะค่ะก็บ่ได้เฮ็ดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนาะค่ะ ก็อยากจะขอฝากช่องและก็อยากจะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเนาะค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะค่ะ ปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนเนาะค่ะ ค่ะ ต้องขออภัยทุกๆคนเนาะค่ะที่ตอบช้าเนาะค่ะ อาจสิมีบางคอมเมนต์ที่สิบ่ได้ตอบเนาะค่ะ หรือว่าอาจสิตอบช้าเนาะค่ะ ช่วงนี้ค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ